สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมแปลงที่ดินแนวสวนเกษตรนะครับ พิกัดอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ แปลงนี้อยู่คลอง10หนองเสือนะครับ ห่างมาจากถนนเส้นรังสิตนครนายกมาเพียงแค่ 15 กิโลครับก็ถึงแปลงที่ดินแล้วก็แปลงที่ดินก็สามารถทะลุออกไปที่เส้นพหลโยธินสระบุรีได้ครับ แค่ประมาณ 4 กิโลครับก็ถึงถนนพหลโยธินครับ แปลงนี้สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ แปลงนี้เป็นโครงการสวนเกษตรบุญจองเก่านะครับ นี่ครับ พิกัดตรงนี้จะเป็นพื้นที่สีชมพูด้วยครับ สามารถทำโกดังทำโรงงานขนาดเล็กได้เลยครับนี่ครับ นี่ผมอยู่ท้ายแปลงครับแปลงท้ายแปลงจะมีร่องน้ำสาธารณะครับกว้างถึง 4 เมตรเลยนะครับ ที่เราเห็นนะครับ น้ำใสมากนะครับนี่ครับที่เห็นธงสีน้ำเงินสีชมพูนั่นคือแปลงที่ดินครับแปลงที่ดินจะมีทั้งหมด 4 ไร่ครับเราแบ่งเป็นแปลงแปลงละ 1 ไร่ เราขาย 1 ไร่อยู่ที่ 850,000 บาทครับแล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อ 2 แปลงซื้อแปลงละ 2 ไร่เราลดให้ทันทีครับ 100,000 บาทอยู่ที่1,600,000 บาท